เนี่ยกองหินพู้นอยู่หม่องพู้นที่ เพิ่นกำลังสิเฮ็ดพู้นแมคโครแบบ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นใหม่ไปเบิดเลยครับจนฮอดพู้นล่ะ หม้องนี้เพิ่นก็เป็นหินหินก็น่าจะ เทหลายอยู่เพราะว่ามันต้องไล่ไปหลายเนาะน่าจะดีขึ้น กราบสวัสดี เช้าที่สดใสของ ผู้ใดหลายคนมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่ง การสร้างผนังของเพิ่นเพิ่นคืบหน้าไปฮอดไสแล้วมื้อนั้น มาบ่ฮอด ไปบ่ถึง รถพ่วงเพิ่นกำลัง แจ่หินอยู่บ่รู้ว่าสิเข้าไปได้ หลายส่ำใด ถ้าเข้าไปบ่ได้เราก็มาเบิ่ง บรรยากาศตอนเช้าๆเลย ของบ้านท่าเสียว มาเบิ่งทุ่งนาเพิ่น ผมบ่แปลกใจเลยเด้อที่ผู้ชาย พ่อบ้านซุคนนี่ เพิ่นสิออกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเอาหญ้า มาเก็บบักโม มา เอาหญ้าให้งัว ออกมาเบิ่งทุ่งเบิ่งท่ายามเช้าบ่แปลกใจเลยครับมันบรรยากาศดีจั่งซี้นี่เอง ซึ่งผมบ่เคยได้ สัมผัส กับบรรยากาศแบบจั่งซี้เพราะว่าผมเช้ามาก็คือ ไปหาขายหอมอย่างเดียวมันบ่มีเวลาได้เบิ่งได้แยงแบบจั่งซี้เลย แล้วมื้อนี้ได้มาเห็น เป็นบรรยากาศที่บริสุทธิ์ ผุดผ่อง ฟ้าครึ้มพร้อมครับมื้อนี้ฝนตกฝนริน โอ้ คิดฮอดคนอยู่ทางไกลเทิงอ้ายเทิงน้องเทิงหมู่ ที่ไปเฮ็ดงานอยู่ทางไกลโอ้ มีเวลาก็กลับมาอยู่บ้านแหน่ครับ กลับมาเบิ่งเรือนเบิ่งซาน มันบ่มีหยังหรอกครับ อยู่บ้านเชื่อผมเลยบ่มีหยังบ่มีหยังดีเลย แต่ว่า บ่แม่นว่าบ่มีหยังดีอยู่บ้านน่ะ บ่มีหยังเลยครับบ่มีงานให้คนเฮ็ดแม่นครับ บ่มีงานบ่มีเงิน บ่มีงานบ่มีเงิน อยู่บ้าน อยู่บ้านบ่มีงาน แล้วก็บ่มีเงิน มีแค่ได้เฮ็ดงานหาเงิน งานนี่ก็สิเป็นงานรับจ้าง มันก็จะบ่ได้ตายโตหรือได้ซุมื้อ คนก็เลยอยากไปหาเงินและหางานอยู่กรุงเทพฯ ผมเข้าใจครับ แต่ว่ามองอีกมุมหนึ่งแหม ถ้าเฮามีพอแล้ว เฮามีพอแล้ว เฮาก็กลับมาเบิ่งบ้านแหน่ เดี๋ยวนี้สิถ่ารถเพิ่นขี่มาก่อน อากาศดีอะ อากาศสดชื่นอะ แบบ ฝนกำลังมาอะ ฝนกำลังครึ้ม มื้อเช้านี่รินซื่อๆ แต่คิดว่าน่าจะตกมาอีกอยู่ มาเบิ่งบรรยากาศ เพราะว่ามันบ่มีเวลาเนาะ บ่มีเวลาได้มาเบิ่งแบบจั่งซี้ เพราะว่าผมก็ไปหาขายหอม หาขายหอมมันบ่มีเวลาได้มาเบิ่งแบบจั่งซี้ ผมมาเบิ่งนาเพิ่น ข้าวกำลังสิเขียวละ อายุบ่ไกลบ่ไกลครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างผนัง หม่องหั้นสิเป็นกองหิน หม่องหั้นสิเป็นรถดัมที่เขาเจ้ากำลัง เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง เขาเจ้ากำลังเทหินอยู่ คือสิบ่เห็นดอก เขาเจ้ากำลังเทหินอยู่ เดี๋ยวให้รถคันนี้ออกมาก่อน ผมจั่งสิพาเข้าไป เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งครับว่ามันได้ปานใดแล้ว เบิ่งจากท่าทางของรถแล้ว น่าจะมายาก เฮาต้องได้ไปล่ะ เพราะว่ามันสิมีรถหินจั่งซี้ แล่นเข้าออกซุมื้อ แล้วซึ่งเฮามาอยู่แบบจั่งซี้ มันสิเสียเวลาถิ่มซื่อๆ เดี๋ยวผมสิพาไปขี่ไปเลาะเบิ่ง ส่ำที่ขี่ได้ เพราะว่าผมเข้าไปลึกบ่ได้ เพราะว่ามันมีรถอันหิน ถ้าเฮาขี่ไปแล้ว รถหินที่แล่นมาเส้นเนี่ย เส้นที่แล่นมาเนี่ย จะไปฮอดสะพานนั่น ถ้าหามีรถหินมา เฮาสิหลบเพิ่นบ่ได้ แล้วรถคันนี้คันได้ออกพร้อม ก็เลยสิบ่ได้พาไปเบิ่ง แต่ว่าผมสิพาไปเบิ่งไอ้อยู่แถวนี้ นี่อยู่แถวนี้ ว่ามันฮอดไสแล้ว กล้องน่าจะเห็นอยู่มั้ง เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง ไป ไปเลย เฮาแบบเรียวๆ เลย รถก็สิเป็นรถที่ขี่ยากจักหน่อย เป็นเอ็มสแลช มันมีคาดเนาะ ผมว่าสิเอาไว้หม่องคอหั่นล่ะ แต่ว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นเทิงหน้า ได้เห็นเทิงวิวไปนำ นี่ครับ ผนังที่ผมว่าเพิ่นกำลังสร้างอยู่นี่ มันไปบ่ได้เนาะ เพิ่นเอาหินมาเท ไปบ่คันนี้แหละ นี่นะ ที่ว่าหินเพิ่นว่า หม่องนี้น่าจะเป็นอีกแลนด์มาร์ค อีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่เอามาตกเบ็ด ซีดเบ็ด ดีครับ หม่องเนี่ยซีดเบ็ดดี ผมว่าน่ะ เออ โอเคเด้ เดี๋ยวผมสิ น่าจะได้พาเบิ่งแค่ส่ำนี้ เพราะว่ารถคันนั้นสตาร์ทมาแล้ว รถหินทางนี้ก็ คันนี้มี เราต้องฟ้าวไปทำเวลาจักหน่อยครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทุ่งนาดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทุ่งนาดีกว่า อ่ะ ไปเลย ขี่รถกะขี่รถถืกคันคัก ขี่เอ็มสแลดมา <laughs> บรรยากาศริมซี อันนี้ซี ทางนี้ซี ทางนี้จะเป็นนาเพิ่น อุ้ย รถดำมาว่ะ ที่ตรงไหนวะ เดี๋ยวผมเบิ่งกัน รถเพิ่นมา งานเข้าแล้วครับ รถดินเพิ่นมา รถดินเพิ่นกำลังขี่มา ชิบหายแล้ว เพิ่นกำลังขี่มาเลยรถดิน รถดำคันนี้ก็มาพอดี โอ้ ถ้าผมฝืนขี่ไปต่อนี่ ไงเข้าถึงคนถึงกล้อง แน่นอน